สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำการเพาะเมล็ดฟักทองนะคะ ฟักทองลูกเล็กนะคะ นี่ค่ะ เราผ่า ครึ่งหนึ่ง เรา คว้านเอาเมล็ดมันออกนะคะ หรือที่เราเอาไปเอาเนื้อไปกินละ เราเอาเมล็ดมันนี่ค่ะ เอาเมล็ดมันไส้ในมันน่ะนะคะ นะคะ เราเอามา ขยี้ขยี้เพื่อจะเอาคัดแยกเมล็ดออกจากเนื้อของมันนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาเลือกคัดแยกออกนะคะ มาดูว่าเราเลือกเมล็ด เราเลือกเมล็ดออกมาได้แล้ว เราจะทำการเพาะลงในดินนะคะ ดินที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นดินที่ทำผสมด้วยมูลไส้เดือนนะคะ เรามีทั้งหมดตะกร้าละสิบสองใบนะคะ นี่ค่ะ เราจะทำทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งหมดอยู่ เจ็ดตะกร้านะคะ แปดสิบสี่ต้นนะคะ เราจะพอทำการเพาะนี่คือดินส่วนหนึ่งที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็จะ เอาเมล็ดนี่แหละค่ะ เมล็ดฟักทองนี่แหละค่ะ ถุงละสองหลุมก็ได้นะคะ เผื่อต้นสามก็ได้ค่ะ เอาสามถุงละสามเผื่อเกิดไม่เกิดนะคะ นี่ค่ะ เราเอาเมล็ดฟักทองนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ ถุงละสาม สามเม็ดนะคะ ถุงละสามเม็ด เราใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็รดน้ำ นี่ค่ะ เราใส่ เราทำไปทั้งหมดเลยนะคะ ทำไปจนเสร็จนะคะ เอาทำเสร็จแล้วค่อย ลงมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดฟักทองเราก็เลือกเอาเป็นเม็ดมันมาใส่ในถุงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่ เครื่องดื่มที่เป็นขวดแบบนี้นะคะ เป็นเครื่องดื่มพวก เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อยห้าสิบ หรือลิโพอะไรก็ได้นะคะ เราจะจะผสมฝาหนึ่งฝา เอ็ม ร้อยห้าสิบ นี้เราจะเอาลงในน้ำสองลิตรนะคะ เราจะผสมลงในน้ำสองลิตรนี้ค่ะ เอ็ม ร้อยห้าสิบ หนึ่งฝาหรือลิโพอะไรก็ได้นะคะ เราเอาลงในนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเอามารด ต้นนี่ค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ กับน้ำ มันจะช่วยเร่งรากนะคะ ทีนี้เราก็จะ เอามารด นี่ค่ะ เราทำไปทั้ง เจ็ดแปดสิบสี่ต้นนี่แหละค่ะ แต่ตัวนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างกล่องหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆคะ เราทิ้งไว้เจ็ดวันมันก็จะงอกนะคะ เราก็จะได้ ฟักทอง ไว้กินในสวนของเรานะคะ เป็นการเพาะเมล็ดง่ายๆนะคะ เราไม่ต้องทิ้งเมล็ดมัน ถ้าเรามีพื้นที่เราก็ใช้ปลูกได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Siriporn Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ